Imperial Fists Space Marine Legion ของ Primarch Rogal Dorn มันจะมีหน่วยพิเศษอยู่หน่วยหนึ่งครับ ชื่อว่าหน่วย Templar ซึ่งหน่วยนี้มันก็คือหน่วย Space Marine หัวกะทิ First Company นั่นแหละครับ ที่อื่นเรียก First Company ส่วนที่นี่เรียก Templar ซึ่งสมาชิก Imperial Fists Space Marine Legion ที่สามารถเข้าหน่วย Templar ได้ก็จะต้องเป็นคนที่เก่งพอจะโดน Weapon Master เรียกตัวไปฝึกฝน ซึ่งการฝึกฝนอันนี้จะถูกดูแลโดย Primarch Rogal Dorn อย่างใกล้ชิด เมื่อผ่านการทดสอบและเข้ารับสาบานตน Space Marine ตนนั้นก็จะได้เป็นหนึ่งในสมาชิกของ First Company หรือหน่วย Templar ของ Imperial Fists Space Marine ในที่สุดครับ และถ้าสมาชิก Templar ตนไหนอยากขึ้นเป็นกัปตัน ก็ต้องเข้ารับการทดสอบโดยการเอาชนะสมาชิก Templar คนอื่นๆจำนวน สองร้อย ตน คือ Templar นี่มันเป็นกองทัพใหญ่นะครับ มีจำนวน Astartes ประจำการอยู่ณขณะนั้นไม่ต่ำกว่า หนึ่งพัน ตน แต่การทดสอบผู้ที่จะเป็นกัปตันนี่ไม่ใช่ สองร้อยลุมหนึ่งนะครับ ตอนสู้กันจะสู้ทีละคนเอาชนะไปเรื่อยๆ จนครบ สองร้อย ตน โดยไม่หยุดพักคนที่หนึ่งล้มคนที่สองมาต่อเลย และอย่าลืมว่าสมาชิก Templar แต่ละตนแม่งเก่งกว่า Space Marine ทั่วไปทำให้การที่จะได้เป็นกัปตันจึงแทบเป็นไปไม่ได้เลยครับ แต่มันมีสมาชิก Templar ตนหนึ่งครับ ชื่อว่า Sigismund Sigismund นี่เป็นคนเทอร่านะครับ ถูกเกณฑ์มาเข้า Legion ที่ เจ็ด ตั้งแต่สมัย Primarch Rogal Dorn ยังไม่มา Sigismund คนนี้มีชื่อเสียงว่าเป็นนักรบที่เก่งกาจโหดเหี้ยมและทะนงตน ว่ากันว่าสมัยนั้น Space Marine ทั้ง สิบแปด Legion ที่มีเป็นแสนเป็นล้านตน Sigismund จาก Space Marine Legion ที่ เจ็ด นี่คือคนที่เก่งที่สุด และเมื่อ Primarch Rogal Dorn ถูกค้นพบ Sigismund ก็ได้รับการคัดเลือกให้มาเข้าหน่วย Templar และเขาก็ขอท้าชิงตำแหน่งกัปตัน คือยุคนั้นในตำแหน่งกัปตันนี่ยังไม่มีใครได้เป็นนะครับ แต่ Sigismund ก็ได้กระทืบสมาชิก Templar ทั้ง สองร้อย ตนจนได้เป็นกัปตันคนแรกของ Templar ในที่สุด ต่อมาในช่วงปลายของสงครามรวบรวมดาวอาณานิคม Great Crusade Imperial Fists Space Marine Legion นำโดยหัวหน้า Templar Sigismund ก็ได้ไปทำภารกิจคู่กับ World Eater Space Marine Legion นำโดยหัวหน้าข่าน First Captain ของฝั่ง World Eater สงครามแรกผ่านไปสงครามสอง สงครามสาม หัวหน้า Sigismund กับหัวหน้าข่านก็เริ่มสนิทกัน และด้วยความบ้าเลือดมุทะลุของหัวหน้า Sigismund ก็ทำให้หัวหน้าข่านตั้งชื่อเล่นให้เขาว่า Black Templar ส่วนหัวหน้า Sigismund ก็รับเอาวัฒนธรรม การคล้องโซ่กับอาวุธติดข้อมือกันหลุดมาใช้กับหน่วย Templar ของตัวเอง ต่อมาในช่วง Horus Heresy หลังจากที่ Primarch Rogal Dorn แน่ใจแล้วว่าพี่ชายสุดที่รักของเขา Warmaster ฮอรัสแห่ง Sons of Horus Space Marine Legion ได้ทรยศไปแล้ว Primarch Rogal Dorn ก็สั่งให้หัวหน้า Sigismund เดินทางไปที่ระบบดาวอิสวานเพื่อช่วยเหลือฝั่งภักดีที่กำลังต่อสู้กับฝั่งล้มเจ้า แต่ในระหว่างทางหัวหน้า Sigismund ก็ได้เจอกับ Remembrancer หญิงคนหนึ่งที่ชื่อว่า Euphrati Keeler Remembrancer มันก็คือนักสังเกตการสงครามของฝั่งมนุษย์นั่นแหละครับ ในสมัยนั้นพวกนี้เป็นทั้งนักบันทึก เป็นนักกวี เป็นนักข่าวคอยออกสำรวจอวกาศ และนำข่าวสารมาบอก คล้ายๆกับ Rogue Trader ในปัจจุบันนั่นแหละครับทำงานคล้ายกันแต่จุดประสงค์ในการเดินทางต่างกัน Euphrati Keeler บอกหัวหน้า Sigismund ว่า ถ้ามึงไประบบดาวอิสวานมึงจะตายห่านที่นั่น แต่ถ้ามึงกลับเทอร่าไปช่วยพ่อมึงรับมือกับ Warmaster ฮอรัสสุดท้ายมึงจะตกอยู่ในวังวนสงครามแบบไม่มีที่สิ้นสุดพอหัวหน้า Sigismund ได้ฟังก็โทรหา Primarch Rogal Dorn บอก Father กูไม่ไประบบดาวอิสวานแล้ว กูจะไปช่วยมึงที่เทอร่า Primarch Rogal Dorn ได้ยินก็ไม่เข้าใจครับ แต่ไว้ใจก็เลยอนุญาต และหัวหน้า Sigismund ก็พา Imperial Fist Space Marine จำนวน สี่ กองพันไปขนอาวุธที่ดาวอังคาร ตอนนี้นี่แหละครับ ข่าวการสังหารหมู่ในระบบดาวอิสวานก็มาถึง ซึ่งหัวหน้า Sigismund โทษตัวเองครับ ทันทีที่เจอ Primarch Rogal Dorn ที่เทอร่า หัวหน้า Sigismund ได้สารภาพว่าถ้าเขาตัดสินใจไประบบดาวอิสวานตามคำสั่ง ผลแม่งคงไม่ออกมาเป็นแบบนี้ หัวหน้า Sigismund บอกจะขอรับโทษโดยให้ Primarch Rogal Dorn ประหารตัวเอง แต่ Primarch Rogal Dorn ไม่ทำครับ Primarch Rogal Dorn ทำแค่ตัดหางปล่อยวัด และส่งไปอยู่แนวหน้าขอบสุดของระบบสุริยะ ต่อมาในสมรภูมิสุดท้ายที่เทอร่า หัวหน้า Sigismund ก็ไล่กระทืบพวกทรยศไปทั่วเลยครับ ตัวละครมีชื่อของ Son of Horus ตาย สอง บาดเจ็บ หนึ่ง ของ Death Guard ตาย หนึ่ง หัวหน้าไอเดรอนแห่ง Imperial Children นี่ถึงขนาดถูกกระทืบจนต้องล่าถอย ส่วนหัวหน้าคานจาก World Eater Chaos Space Marine เพื่อนรัก ที่ได้รับพรจากเทพคอน Chaos God แห่งสงครามไปแล้ว ก็ไม่รอดครับ ถูกหัวหน้า Sigismund ส่งกลับจุด save หลังจากสงคราม Horus Heresy จบลง Primarch Roboute Guilliman ประกาศใช้ Codex อันใหม่ แต่หัวหน้า Sigismund แม่งไม่ยอมรับ Codex อันใหม่ของ Primarch Roboute Guilliman ครับ คือหน้าตอนนั้นเนี่ยหน่วยเทมพลานี่มันเป็นหน่วยขนาดใหญ่ และด้วยข้อบังคับของ Codex อันใหม่ ที่ให้ chapter หนึ่งมีสมาชิก Astartes ไม่เกิน หนึ่งพัน ตน ถ้าหัวหน้า Sigismund รับหน่วยเทมพลาก็ต้องแตกเป็นหลาย chapter ซึ่งหัวหน้า Sigismund บอกไม่แตกเว้ย นี่ไม่ใช่ Legion นี่ไม่ใช่ chapter แต่กูคือกองกำลัง Space Marine ที่พร้อมจะอยู่ในสงครามตลอดเวลา เพื่อลงโทษพวกนอกรีตที่ทรยศในนามของจักรวรรดิมนุษย์ Imperium of Man ฉะนั้นไม่ต้องเสือกว่ากูมีจำนวนเท่าไหร่ เป็น chapter หรือไม่ เพราะกูไม่ว่าง และหัวหน้า Sigismund ก็ได้ประกาศทำ Eternal Crusade สงครามนิรันดร์และภายใต้คำสั่ง Eternal Crusade ก็ทำให้ Space Marine พวกนี้ต้องลงสงครามอย่างเดียว ไม่ประจำการเฝ้ายามที่ไหน ไม่ลาดตระเวน ไม่สืบข่าว ไม่ stealth ไม่ลอบเร้น ไม่ทำเหี้ยอะไรทั้งนั้น นอกจากเข้าร่วมสมรภูมิแบบตาต่อตาฟันต่อฟันอย่างเดียว และในคลิปนี้ผมจะมาเล่าถึงไม่ใช่ Space Marine Chapter Black Templar อัศวินดำสงครามนิรันดร์แห่งจักรวรรดิมนุษย์ในจักรวาล Warhammer สี่สิบ เค ให้ฟังครับ กดติดตามกันก่อนเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆ และอย่าลืมกดไลค์คอมเมนต์เป็นกำลังใจให้ช่องคนดีคือคนรักแมวด้วยนะครับ กด pause เพื่อสแกน หรือโอนตรงเพื่อสนับสนุน ไม่ทันยังไงใต้ description มี ขอบคุณทุกท่านที่ให้การสนับสนุนคนดีคือคนรักแมวนะครับ คลิปนี้สนับสนุนโดย Bewitched Warhammer Store and Painting ร้านขาย Warhammer ที่มีบริการประกอบและ paint สีให้ด้วยถ้าลูกค้าต้องการ ลูกค้าท่านไหนไม่มีเวลา paint หรือว่า paint เองแล้วไม่ถนัด ก็สามารถส่ง paint กับทางร้านได้เลย มีทั้งหน้าร้านที่โคราชเดี๋ยวจะซื้อออนไลน์ผ่านช้อปปี้ก็ได้ ทักเพจ Facebook ไปถามราคาเลยครับถ้าใจร้อน ซื้อกล่องนี้ครับประกอบและทาสีให้ด้วยทับไหนสีอะไรก็ว่าไป ซึ่งหน้าร้าน Bewitched Warhammer Store and Painting เป็นบอร์ดเกมคาเฟ่ครับ สามารถนัดเพื่อนไปเล่นด้วยกันได้เลย หรือใครเล่นไม่เป็นทางร้านก็จะสอนให้ ถึงขั้นโมไม่มีก็มี demo ให้ยืมถ้าอยากลอง ท่านผู้ชมท่านไหนสนใจอยากซื้อ Warhammer พร้อมบริการลงสีก็เชิญที่ Bewitched Warhammer Store and Painting ได้เลยนะครับ และถ้าอยากฟังภาษาน็อกเทิร์นแบบเต็มๆ โคราชบ้านฉันมันก็แค่ปากซอย Black Templar Space Marine จะสวมชุด Power Armor สีดำ เกราะไหล่สีขาว มีตราสัญลักษณ์เป็นเครื่องหมายบวก Hospitaller แบบคริสเตียนโบราณ ไอ้เครื่องหมายบวกโรงพยาบาลนี่เรียกเครื่องหมาย Hospitaller นะครับ Black Templar Space Marine ไม่มีดาว Homeworld ครับ แต่จะมีสำนักงานเป็นป้อมเล็กๆ อยู่ทุกดาวที่พวกเขาเคยไปทำสงคราม ซึ่งป้อมอันนี้นอกจากจะคอยเฝ้าระวังเหตุด่วนเหตุร้าย ก็ยังเป็นที่เกณฑ์วัยรุ่นมนุษย์ธรรมดามาเข้ารับดัดแปลงเป็น Astartes เพื่อเข้าหน่วย Black Templar อีกด้วยครับ ซึ่งวัยรุ่นมนุษย์ธรรมดาที่มีคุณสมบัติครบถ้วนไม่กลายพันธุ์ จะถูกส่งขึ้นกองยาน Crusade เพื่อทดสอบความแข็งแกร่ง ใครอ่อนแอก็คัดออก ผู้ที่ผ่านการทดสอบจนเข้ารับดัดแปลงเป็น Astartes ไปแล้ว ก็จะมีสิทธิ์เลือกได้ครับว่าอยากได้รุ่นพี่คนไหนมาเป็นอาจารย์ เพราะรุ่นพี่แต่ละคนถนัดอาวุธคนละแบบ Black Templar Space Marine นี่ใช้อาวุธหลากหลายครับ แต่ละคนจะมีเอกลักษณ์เฉพาะตัว ซึ่งสำนักงานใหญ่จริงๆของ Black Templar Space Marine จะเป็นกองยานครับ ยานบัญชาการใหญ่ที่สุดของ Black Templar จะชื่อว่ายาน Eternal Crusade ว่ากันว่า Black Templar Space Marine นี่เกลียดชังพวกกลายพันธุ์และ Psyker จนเข้ากระดูกดำ แต่ความจริงไม่ใช่ครับ มนุษย์ส่งข้อความ Astropath นักขับยาน Navigator พวกนี้คือ Psyker แต่ Black Templar ให้ความเคารพพวกนี้มากครับ คือพวก Black Templar เชื่อว่าพวก Astropath กับ Navigator พวกนี้เป็น Psyker ศักดิ์สิทธิ์ที่สามารถติดต่อกับองค์จักรพรรดิ Emperor of Mankind ได้ แต่ไอ้ที่เกลียดก็มีครับ Black Templar Space Marine จะเกลียด Psyker นอกรีตที่รับใช้เทพ Chaos รวมถึงพวกเอเลี่ยนที่มีพลังจิต เอาจริงๆ chapter ไหนแม่งก็เกลียดพวกนี้ป่าวะ ปีไหนไม่รู้นะครับ แต่อยู่ในสหัสวรรษที่ สามสิบเอ็ด ช่วงนั้นเป็นช่วงที่เรียกว่า Great Scouring หรือช่วงเวลากวาดล้างพวกทรยศที่ยังหลงเหลืออยู่ ตอนนี้สงคราม Horus Heresy จบลงไปแล้วนะครับ และหน่วย Templar ก็กลายเป็น Black Templar แล้ว ซึ่งสมรภูมิแรกของหัวหน้า Sigismund ภายใต้กองกำลัง Black Templar ก็ได้เข้ากวาดล้างพวกนอกรีตในระบบดาวที่ชื่อว่าโดนาเทโร และที่นั่น Night Lord Traitor Space Marine ก็ได้ออกมาปะทะกับ Black Templar เพื่อซื้อเวลาให้กองทัพผู้ทรยศหนีเข้าไปใน Eye of Terror จนสำเร็จ ต่อมาปีที่ เจ็ดร้อยแปดสิบเอ็ด ในสหัสวรรษที่ สามสิบเอ็ด หัวหน้าเอสเกลอาบาดอนแห่ง Black Legion Chaos Space Marine ก็ได้ประกาศสงคราม Black Crusade ครั้งที่ หนึ่ง เพื่อแสดงให้ทุกคนเห็นว่า ตอนนี้เขาคือผู้สืบทอดของ War Master Horus ที่ตายจากไป และเขาก็ได้รับการยอมรับจากเทพ Chaos ทั้ง สี่ เหมือนกัน แต่ทันทีที่ออกมาจากมิติ Warp ก็กำลัง Black Legion Chaos Space Marine นำโดย War Master Abaddon ก็ได้ปะทะกับกองยาน Eternal Crusade ของ Black Templar และที่นั่น War Master Abaddon กับหัวหน้า Sigismund ก็ได้ปะทะกัน และผลก็คือ War Master Abaddon ถูกหัวหน้า Sigismund แทงเข้าที่หน้าอกจนพงาบพงาบล่าถอยไป ส่วนหัวหน้า Sigismund ก็สาหัส หัวหน้า Sigismund ตะโกนไล่หลัง War Master Abaddon ว่า มึงต้องตายเหมือนพ่อมึงนั่นแหละไอ้เหี้ย ไม่มีเกียรติไม่มีศักดิ์ศรีร้องไห้อับอาย ไม่เหลือแม้กระทั่งวิญญาณ แล้วหัวหน้า Sigismund ก็สิ้นใจในเวลาต่อมา ปิดตำนาน Space Marine ที่เก่งที่สุด High Marshal Sigismund แห่ง Black Templar Space Marine ต่อมาปีที่ เก้าร้อยหนึ่ง ในสหัสวรรษที่ สามสิบสี่ ก็ได้มีเอเลี่ยนกึ่งจักรกลตัวหนึ่งที่เรียกว่าคาโดโคมินัส บุกเข้ายึดคาเทซิส System ระบบดาวในเขต sector คาเทซิส ไม่รู้อยู่ segment ไหนนะครับ ซึ่งไอเอเลี่ยนไซบอร์กตัวนี้มันได้ใช้พลังจิตมหาศาลของมัน ควบคุมชาวบ้านในเขต sector นี้ทุกคน จากดาวทุกดวงกว่า สามพัน ดวงใน sector นี้จักรวรรดิก็จัด Black Templar มาจัดการ Black Templar Space Marine มาถึงก็ไม่พูดพร่ำทำเพลง สังหารไอ้ดาโคโดมินัสตัวนี้ทันที และเหตุการณ์ที่ไม่คาดฝันก็เกิดขึ้นครับ ทันทีที่ไอ้ดาโคโดมินัสตาย เสียงกรีดร้องของมันก็ดังไปทั่ว The Warp จนเกิดปรากฏการณ์ที่เรียกว่า The Holing ขึ้น ส่งผลให้ psyker มนุษย์ทั้งหมดใน sector นี้ตายห่านทีเดียวมากกว่าพันล้านคน พวก Astropath มนุษย์โทรศัพท์นี่ไม่รอดสักคน และมันก็ทำให้ sector คาเทลซิสถูกตัดขาดการติดต่อจากส่วนกลางไปในที่สุด ข้ามมาสหัสวรรษที่ สี่สิบเอ็ด อันนี้ Black Templar เข้าร่วมสงครามเยอะมากครับจนบอกปีไม่ได้เลย เอาเป็นว่าทั้งหมดนี้คือสหัสวรรษที่ สี่สิบเอ็ด ไปเลยนะครับ สมรภูมิที่ หนึ่ง มีการก่อกบฏโดยพวก Chaos Cultist ในดาวเกษตรอากีเวอร์ดวงหนึ่งที่ชื่อว่าชานลอ แต่ทันทีที่ Black Templar ตัดหัวผู้นำของลัทธินี้สำเร็จ Lord of Change Greater Demon ของเทพซิน Chaos God แห่งการเปลี่ยนแปลงก็ปรากฏตัวขึ้น ฝั่ง Black Templar ก็เรียกรถถังวิวไวออกมา รถถังวิวไวมันก็คือรถถังประเภทยิงขีปนาวุธของ Space Marine นั่นแหละครับ และ Lord of Change ก็โดนขีปนาวุธของรถถังวิวไวฮันเตอร์ยิงจนกลับจุด save มันมีดาวอยู่ดวงหนึ่งครับ ชื่อดาวเซเปียนที่ สี่ ไม่รู้อยู่ segment ไหนนะครับ แต่เป็นดาวประเภทชนเผ่า Filial World ซึ่งในอดีตสมัยฮอรัสเฮเลซี่ดาวดวงนี้ถูกปกครองโดย Alpha Legion ที่เป็นฝั่งทรยศ และต่อมาปีที่ สามร้อยสี่สิบสาม ในสหัสวรรษที่ สามสิบเจ็ด จักรวรรดิมนุษย์ Imperium of Man ก็ได้ทวงคืนดาวดวงนี้ให้กลับมาสวามิภักดิ์จนสำเร็จ และได้ใช้ดาวดวงนี้เป็นหนึ่งในดาว recruit สมาชิกใหม่เข้า Black Templar ต่อมาในสหัสวรรษที่ สี่สิบเอ็ด Alpha Legion Chaos Space Marine ก็ได้แฝงตัวเข้าไปตะล่อมดีลงานกับผู้นำดวงดาวเซเปียนที่ สี่ ณ ช่วงเวลานั้น ซึ่งก็สำเร็จครับผู้นำดวงดาวหลงเชื่อและแอบติดต่อกับพวกเอลวิตฐาน ดุคคารีให้บุกโจมตีดาวตัวเองเพื่อเบี่ยงเบนความสนใจของ Black Templar ระหว่างที่ Alpha Legion กำลังทำภารกิจลับ ซึ่งภารกิจลับที่ว่าก็คือการชิง Gene Seed ที่เก็บอยู่ในดาวดวงนี้นี่แหละครับ แต่สุดท้ายแผนก็แตก Black Templar Space Marine ก็ไล่กระทืบ Alpha Legion จนล่าถอยออกจากดาว และเมื่อ Alpha Legion ไปหมดแล้ว Black Templar ก็หันหลังกลับมา set zero มนุษย์ทุกคนในดาวเซเปียนที่ สี่ จนสูญพันธุ์ทั้งหมด โทษฐานนอกรีตคบค้ากับซีนอสและร่วมมือกับฝั่ง Chaos ต่อมาในดาวประเภท Hive World ที่ชื่อว่าดาวเนวาเรียที่ สอง ไม่รู้อยู่ใน segment ไหนนะครับ มันก็ได้มีลัทธิประหลาดเกิดขึ้น ในเมือง Hive เมืองหนึ่งของดาวดวงนี้ครับ Inquisitor จาก Inquisition Ordo Malleus องค์กรนักสืบพันธุ์ คนบาปก็เดินทางมาตรวจสอบ ตรวจไปตรวจมาก็พบว่าไอ้ลัทธินี้มันคือลัทธิ Genestealer เขาครับ การสืบสวนก็เลยเปลี่ยนมือไปให้ Inquisition Ordo Xenos องค์กรนักสืบพันธุ์เอเลี่ยน องค์กรนักสืบพันธุ์เอเลี่ยนก็ส่งหน่วย Kill Team ของ Deathwatch ลงพื้นที่ หน่วย Kill Team ก็ลงไปกวาดล้างพวก Genestealer เขา แต่กวาดล้างไปกวาดล้างมาก็พบว่า Genestealer ตัวหัวหน้าใหญ่ของมันคือ Genestealer ระดับ Bloodlord ซึ่ง Genestealer ระดับ Bloodlord มันมีความสามารถใช้พลังจิตควบคุมตัวที่วรรณะต่ำกว่า โดยใช้ความสามารถที่เรียกว่า Psy Snap แบบเดียวกันกับที่ Hive Mind สั่งฝูง Tyranid แถมไอ้ Bloodlord นี่มันยังควบคุมคนธรรมดาที่ไม่ได้ติดเชื้ออะไรได้ด้วยครับ ซึ่งถ้า Genestealer ลงมาแทรกซึมดาวไหน และมีผู้นำเป็น Genestealer ระดับ Bloodlord มันก็เท่ากับว่าดาวดวงนั้นเกินเยียวยาแล้วครับ แต่เนื่องจากดาวเนวาเลียที่ สอง เป็นดาวอุตสาหกรรมที่สำคัญมากของเผ่ามนุษย์ เพื่อหลีกเลี่ยงคำสั่ง Exterminatus จักรวรรดิมนุษย์ก็เลยเรียกกองกำลัง Black Templar มาจัดการ และในที่สุด Genestealer เขารวมถึงชาวบ้านที่เข้าร่วม ในดาวเนวาเรียที่ สอง ก็ถูก Black Templar กำจัดทั้งหมด ต่อมากองกำลัง Waaagh ของ Warboss Gizmok ก็ได้บุกโจมตีระบบดาวดีเครสไม่รู้อยู่ segment ไหนนะครับ จักรวรรดิมนุษย์ก็จัด Crimson Fist Space Marine Chapter แพ็คคู่มากับ Black Templar Space Marine เข้ามาจัดการ และสิ่งที่ไม่คาดฝันก็เกิดขึ้นครับ เมื่อ Crimson Fist Space Marine Chapter กับ Black Templar Space Marine ได้จัดกองรบแบบผสมขึ้น Black Templar ทาสีถุงมือข้างซ้ายเป็นสีแดง ส่วน Crimson Fist ก็ทาสัญลักษณ์เครื่องหมายบวก Hospitaller สีดำที่เกราะเข่าด้านขวา เกิดเป็น Shonen Jump moment Space Marine สีฟ้ากับ Space Marine สีดำตะลุยฝูง Ork และในที่สุด Warboss กิสม็อกก็ถูกสังหารในสมรภูมิดาวดีเครสที่ เจ็ด ส่วนพวก Ork ตัวลูกน้องก็แตกทัพหนีกระจัดกระจายไปคนละทิศละทาง ต่อมาที่ดาวอิมโพเรียนที่ เก้า ไม่รู้ดาวประเภทไหนอยู่ segment อะไรนะครับ ตอนนั้นดาวดวงนี้เป็นที่กบดานของ Imperial Guard ผู้ทรยศ จาก Imperial Guard เกตเทารามอกองพันที่ ยี่สิบสี่ พวกนี้เป็นทหารมนุษย์ธรรมดานอกรีตที่หันไปนับถือเทพคอน Chaos God แห่งสงคราม ฝั่งทหารมนุษย์ธรรมดานอกรีตมีจำนวนถึง หกพัน คนเลยครับ แต่จักรวรรดิมนุษย์ก็ส่ง Black Templar Space Marine ลงมาแค่ สามสิบ ตนเท่านั้น แน่นอนครับ สามสิบ ตนนี้ไม่พอ เพราะว่าพวกนี้นี่ไม่ใช่ชาวบ้านธรรมดา มีอาวุธยุทโธปกรณ์ครบมือ แต่ Black Templar สามสิบ ตนก็ใช้กลยุทธ์ต่อสู้แบบเลี้ยงไข้ ยิงยิงถอยถอยจนกระทั่ง Imperial Guard สาวกเทพคอนคลุ้มคลั่งจนฆ่ากันเอง และในที่สุดฝั่งจักรวรรดิมนุษย์ก็ได้รับชัยชนะ ต่อมาปีที่ เก้าร้อยเก้าสิบแปด ในสหัสวรรษที่ สี่สิบเอ็ด Black Templar Space Marine ก็ได้เข้าร่วมสงครามอาร์มาเกดดอนครั้งที่ สอง ต่อมาอีกปีที่ เก้าร้อยเก้าสิบเก้า ในสหัสวรรษที่ สี่สิบเอ็ด ก็เข้าร่วมสงคราม Black Crusade ครั้งที่ สิบสาม ซึ่งปัจจุบันในเกมก็ไม่รู้นะครับว่ากองกำลัง Black Templar นี้ต้องเรียกว่าอะไร เพราะบางปีจำนวนสมาชิกแม่งทะลุเกิน ห้าพัน ตน บางปีเหลือพันเดียว บางปีเหลือหลักร้อย เรียกได้ว่าตั้งแต่ยุคก่อตั้งช่วงสหัสวรรษที่ สามสิบเอ็ด จนปัจจุบันในเกมปีสหัสวรรษที่ สี่สิบสอง กองยาน Eternal Crusade ของ Black Templar Space Marine ก็ได้ออกตระเวนทำสงครามไปทั่วจักรวาลแบบไม่มีหยุดพักจริงๆ